หลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ผ่านมาครับ Best Living Condo ของเรานะไม่ได้นิ่งนอนใจเลยครับ เพราะว่าเราเนี่ยก็อยากส่งมอบห้องชุดดีๆให้กับทางลูกค้าของเราเช่นกัน วันนี้ตัวป๊อปนะครับเข้ามาตรวจสอบตัวห้องที่เพิ่งจะทำการรีโนเวทซ่อมแซมใหม่หลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ผ่านมา แล้วก็ตรวจสอบพื้นที่ส่วนกลางแล้วก็ดำเนินการแจ้งซ่อมให้กับทางนิติบุคคลต่อไปนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ วันนี้ตรงนี้ของเรามีไปซ่อมกันหลายห้องเลย ของเราหน้าห้องอันนี้มีรอยสีแคร็กนิดนึง วันนี้ซ่อมได้ครับแค่แบบว่ามา อาจจะต้องทำบะลองนิดนึงแล้วก็โป๊ปิด ทาสี อย่างอันนี้คือเชิงแบบสีแคร็กมากกว่าเพราะว่าไม่ได้แบบมีรอยแตกเข้าไปตรงด้านในกำแพง อันนี้คือแบบว่าเก็บพวกสีก็เรียบร้อยแล้ว อันนี้จะเป็นภายในตัวห้องของเรานั่นเองนะครับ เนื่องจากเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ผ่านมานะครับ เราก็เลยได้มีการเข้ามาดูจุดพื้นที่ต่างๆนะครับ โดยทีมผู้เชี่ยวชาญนะครับด้วยว่าตัวห้องเนี่ยมีความเสียหาย มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับตัวห้องบ้างนะครับ ซึ่งในตรงจุดนี้นะก็เรียกว่าเราไม่ได้เน้นแค่ว่ามันต้องสวยสะอาดตา แต่มันต้องปลอดภัยกับการอยู่อาศัยจริงด้วยนั่นเองครับ